ท่านี้เลยครับขึ้นมาใน phase ของระดับประเทศในรอบชิงกับทีมเปียวเทพนั่นก็คือหัตถ์มารสยบฟ้า
อี ถัดมากับฟ้า
ท่านี้ท่าให้กูบอกใช่ไหมคือท่าเนี้ยกว่าเอนโดมันจะได้อะมันสะบักสะบอมเลยเว้ยจนมาเอะใจดูถุงมือตัวเองอ๋อ
อืม
ไอ้ต้องรวบรวม
เพราะปู่ผมถนัดซ้าย
เออ
ดังนั้นผมต้องกำไว้ที่มือขวาและไอ้ท่าเนี้ยแม่ง
ปุ๊บ
meta เว้ยแม่งออกมามัน
อืม
OP เว้ยแล้วแม่ง OP ข้าม patch อะแม่งใช้ยาวเลยอะคือกูไม่รู้นะว่าภาษาอื่นอะมันแปลว่าอะไรเว้ยแต่หัตถ์มารสยบฟ้าแค่ชื่อท่าเราก็รู้แล้วว่าแม่งโคตร
อืม
OP
เท่
อะ
แม่งแบบ feel แบบโคตรเท่
ท่าเนี้ยเป็นท่าที่น่าสงสารเพราะว่ามันจบ phase ระดับประเทศถูกไหมแต่มันต่อด้วย
ใช่
phase ของโรงเรียนเอเรียเลยซึ่งไอโรงเรียนเอเรียมันดัน
เออ
OP กว่านั้นท่านี้มันเลยถูก drop ไปเยอะเพราะว่ามันดันเจอทีมที่ OP
แต่ท่านี้กูให้สุดยอดคือท่าเนี้ยมันออกมาปุ๊บมัน
ว่า
OP เลย
อืม
ซึ่งอย่าลืมนะเว้ยว่าท่าอื่นอะเวลาใช้ไปแล้วหนึ่งครั้งเวลาลองแมตช์ถัดไปมันจะเริ่มรับไม่ค่อยได้แต่หัตถ์มารสยบฟ้าตั้งแต่ครั้งแรกที่มันออกมันใช้ได้ตลอดจนถึงเอเรีย
เออ อ่าใช่
ใช่
มันแทบจะไม่เคยพังเลย
ด้วยท่าเนี้ยมันรับลูกเตะของไอ้อโพดี้ได้คือครับไอ้อะไรนะบัญญัติเทวะไอ้เหี้ย
ประหยัดเทวะซึ่งแรงมาก
ใช่
แม่งแบบเป็นท่าที่แรงสัสๆนะตอนนั้นน่ะไม่มีใครสู้แม่งได้
ใช่ความเท่ของท่านี้คือตอนที่ใช้แรกๆจะต้องชาร์จแต่ถ้าฝึกไปเรื่อยๆก็คือปล่อยออกมาได้เลยไม่ต้องชาร์จแล้วมันจะเร็วกว่าเดิม
แม่งปล่อย
ใช่กูให้สุดยอดท่านี้กูให้สุดยอด
สุดยอด
อ่าสุดยอด